แฮ ไม้โท
ยิ้มค่ะ แพ้
แพ้
แพ
แพ้
้
ตามองอะไร
แพ้
พอแอแพ
แพ้
อืม
เรามาทบทวนการอ่านคำอีกครั้งนะคะเด็กๆ แพ
แพ้
แพร่
แพ้
แพ้
มันหลับในมันหลับในแพ้แพ้แพ้
เก่งมาก
แพ้แพ้แพ้
ๆ เลยค่ะ
แพ้แพ้แพ
เออ
้
อย่าหลับในนะแม่รู้นะหนูทำตาหลับในอ่ะมอ
มอ
มออะไร
แอ
แม่
แม
อืมนี่ไม่แย่ว
ภาพนี้เป็นรูปภาพของแม่นะคะ มอ
แอแม่
แอ
แอแม่
แม
แล้วยังไงแม่
ไม่ใช่ไม่เอกก่อน
ไอเอกแม่
ไม้เอก
ไอเอกแม่
เออ
แม่
แม่ แม่
ตั้งใจหลังตรง
มอ
แม่
มอ
แอ
มอง
แอแม่
แม
ตาบอยมองอะไรลูก
แม่
ไม้โท
แม่ค่ะแม่
แม้
แม่
นั่นมันไม่เอก
แม้
แม่
อ่ะหันตามสิ
เรามาทบทวนการอ่านคำอีกครั้งนะคะเด็ก
แม่
อ้าว
ๆแม
ทบทวนทบทวน
่
แม่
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 แม่แม่
เออ
แม้
แม่
เดี๋ยวค่อยกินไหมนมเนี่ย
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ
อืม